เก้าร้อยห้าสิบห้า ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิเข้ายึดครองเป็นไฉน วิบากในภูมิสามและรูปที่กรรมแต่งขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิเข้ายึดครอง ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิไม่เข้ายึดครองเป็นไฉน กุศลในภูมิสาม อกุศล กิริยาอัพยากฤตในภูมิสาม และรูปที่กรรมมิได้แต่งขึ้น มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระ สามัญญผลสี่ และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมอันเจตนากรรมที่สัมปยุตด้วยตัณหาทิฏฐิไม่เข้ายึดครอง มหันตระทุกะ จบ